ร้อยอันนั้นเดินไปก่อน ตอนนี้ผมมีไปแอบอยู่ ถ้ามันไม่ยอมออกตนปิ้วปากเลยแล้วผมก็มัดทันทีเลย เดี๋ยวนี้เรา ถึงไม่นายแต่ก็นายแทบนายก็ได้ นายสมัยนี้มีแทบด้วยมีลุยจะหมด เมืองไทยเดี๋ยวนี้เหมือนก้าวยำแล้ว ไม่รู้ว่านายไหวไร แต่งจุดกลมตาเดี๋ยวแควนปืนนี่ก็ยัง อะไรอะแต่งชุดกรมท่าแล้วแขวนปืนด้วยเนี่ยต่อรอบจแล้วเลย ในกรุงมันไม่หมากเหมือนบ้านนอกแต่ว่าบ้านนอกไม่รู้อะไรเป็นอะไรกันแล้ว นุ่งจักรูดกาสั้นแต่เจ้าก่อกลมแก่เฮ็ดเกก็ยัง ตั้งลุยจำอยู่ มีตำรวจมีทหารมีตจดมีอตมีนปปมีอตจังหวัด มีตจปจมีเตื้อปราณมีตั้งเป็นจำอยู่ลุย เหมือนก้าวยำยังกรอบก้าวยำเมนไกลยังเผายังเปล่ากัวยังเป็น กุ้งแรงกุ้งแรดดีปรีกัวก็ยังดีปรีติ้มก็ยังดีปรีตดยังกรอบเม็ด แค่จัดการเรียบร้อยกูจะไปหารายวันก่อนละ โอ้ก็ นึกสักทีก่อนเลยต้องไปเลยกัน จะไม่อยู่แต่บ้านนอกกินแต่เหล้าก้าวกินแต่เหล้าเตือน มาอยู่ในเมืองกินแหม่โก้ง จะอยู่โซดาไม่กินแล้วจะไปด้วยกินโพลาลิส วางเป็นการที่จะได้แต่ว่าอยากได้นานอะไร ใหญ่ซะเนี่ย มานัดไม้กับปุนตะนายต่อปากกายมา ปากกายาไปยังน้องก้องน้องเลย ต่อก้องน้องเลย เมาอื่นไกลไหนเล่าที่จะเมาหนัก แต่เมารักมันสุดแก้ กว่าแม่โขง กิงกองก้างบางยี่กันสุพรรณรงค์ ถึงเต็มองค์ถึงเต็มไหน ไหนจะเท่ามัน เมาอะไรไหนเล่าที่จะเท่ากับเมารัก เมาเหล้ามันก็ไม่เท่ากับเมารัก เพราะเมาเหล้าเช้าสายแล้วก็หายไป แต่เมาใจเมาประจำเมาทุกค่ำเมาทุกคืน อดีตเธอเป็นคนขอทาน แต่องค์สมเด็จราชาเทพประสิทธิ์ได้นำเธอมาเลี้ยงไว้ภายในราชวัง แทนที่เธอจะมีความสุขเธอกลับมีแต่ความทุกข์ทุกข์เพราะโรคโศกเพราะรัก ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ร้ายสุขเกิดกรรมโอ้จริงเหมือนคำพระศาสดา เธอมาหลงรักเจ้าชายอุดมศักดิ์องค์รัชทายาทขี้เมาซะแล้ว วันนี้เธอกำลังศึกษากับเต้งนุ้ย คนพี่เลี้ยงของเธอ แต่เธอจะศึกษาว่าไงก็ติดตามหาความเข้าใจต่อไปสิครับท่านผู้ชม กล่าวแล้วนู่มาอยู่วังตั้งแต่เช้านางก็กว้าวสม เสียแล้วจนป้อมไป อยู่ในวังแสนสบายแต่ไรทุกใจเอานางใดใครจะเป็น เสียแล้วเจนสุดา นางนกยานกยุงที่รุ่งสักสวรรค์ใจน้องเลยน้อยราชรัก กำลังจะต้องรักษา แต่ผมแดนแห้งความรักสักดีนาที่จะมากลางกัน ปีหน้าอยากวันเลย การีเจ้าบ่าวหรือปลายมีเลือกจันพอถึงวันรักจริง มันสุดตีจะนิ่งเฉย พอลองไปก่อนไปแต่ถ้าใจเอ่ยใจจะเลยปิ้นนา ลาหนุ่ยไปหาไกล อุดมศักดิ์ทำให้ฉันหนุ่ยเออความควันถึง จะน้องความควันถึง อุดมศักดิ์ทำให้ฉันความควันถึงความรักกรึงติดสลัก นอกจากกามีไว้ นับตั้งแต่มาอยู่ในรั้วในวัง แทนที่จะมีความสุขไม่มีหรอกนุ้ย ไล่กลับมีแต่ความทุกข์ ทุกข์เพราะโรคโศกเพราะรัก ผมว่าให้น้องไล่หักห้ามจิตใจจะมั่งน้อง น้องต้องนึกถึงมุมกลับอีกหลายมุมหนึ่ง ที่น้องไม่ควรไปหลงรักเจ้าชายอุดมศักดิ์ น้องก็รู้เลยว่าเจ้าชายอุดมศักดิ์หนึ่งแกเป็นคนเจ้าชู้ สองแกเป็นคนขี้เมา สามแกมีขู่มันแล้ว สี่แกก็ไม่ขู่ควรกับน้องตั้งเกียรติยศและฐานะ ก็นี่อีกประการหนึ่งองค์สมเด็จราชานั้นท่านรักเรามาก ถ้าเราไปทำอะไร แบบที่เรียกว่าไม่เอาเกียรติตันวายก็ดูเป็นการน่าเกลียด น้องอย่าลืมตัวกับ อย่าลืมว่าอาชีพเดิมของเราก็คือปกต ปกตแปลว่าหรือ แปลว่าพวกก่อต้าน ทีนี้มัน เราอย่าเป็นคนลืมตัวอย่าเป็นวัวลืมตีน ถูกแล้วแล้วกับความรักมันยอมจะไม่แบ่งจันแบ่งวันนะ ความรักมันไม่ได้บ่งจัดว่าคนรวยก็ต้องรักกับคนรวย คนจนก็ต้องรักกับคนจน ครูก็ต้องได้กับครู นางยาบาลก็ต้องได้กับตำรวจ นั่งลุงก็ต้องได้กับโดรา นายนุ้ยก็ต้องได้กับนวรัตน์ ความรักมันไม่ได้บ่งแบบนั้นกับ แต่ว่าอาการจิตใจจะเถิด แต่มันไม่ทราบเป็นยังไงนี่นุ้ยยิ่งห้ามมันยิ่งยุเลยจิตใจของไรเนี่ย ยิ่งไปห้ามว่าอย่าไปรักก็เลยอย่าไปรักก็เลยมันก็ยุให้มันรักมากขึ้น จิตใจขึ้นเป็นยังไงอะเท่งเป็นแบบนี้ งั้นอรอแล้วก็ แต่ข้าวก็เตือนเด็กนะ ผู้นำจมเต้าถึง เราไม่ใจเย็ดแล้ว แล้วก็มันมาจีบกันทุกวันเลย ก็จีบก็ไม่ปลื้อกับยายก็ชับ นี่ป้านี่เก๋โมก็แล้วเลย แต่ก็ถ้าพอโมก็มาดัน เดี๋ยวโมหยิบที่หยอบงจริง เดินตาขึ้นป่าเด้ยแต่ไม่อยู่กลางกวดเรา แต่ได้ต้องคนออต้อปูนนั่นแม่เอ้ยแม่ ออต้ออันก็กว่าป้ามาเบง เดี๋ยวว่าดอนมันมาลำ ปลาไม่ติ้มกลัวตายตั้งปืนเยอะ เราพูดไม่ได้ก็คนของเจ้าใจ กันในบ้านเราเมืองเรานี่อยู่แบบนั้นปลาใหญ่มันกินปลาเล็ก เด็กๆมันถูกบีบกัน คนนี้ไม่ละอายธรรมชาติ เราสังเกตเลยแต่ว่าไม้ต้นใหญ่ๆไม่ค่อยหอกขึ้นบนต้นเล็กไหม ไม่ได้หอกด้วย ไม่แต่ต้นเล็กแต่หอกขึ้นบนต้นใหญ่เป็นกากวาก อันธรรมชาติ แต่คนเราถ้าตัวไหนทำตาใหญ่แต่เบื่อแล้วนางเองตัวเอียดจนกี้เล็ก มันเป็นวัฏจักรเรื่องของแบบนี้ นายกำตองกู้ปลาย ปลายกำตองกลมหน้ารับกำกันไป นายพลกำตองกู้นายปัน นายปันกำตองกู้นายรอยนายรอยกำกู้นายจ้านายจ้ากำกู้นายทริป นายทริปกำตองกู้พลตำรวจ พลตำรวจกำตองกู้ลูกดองรถ ลูกน้องรถก็ไม่ได้ทำได้ก็หลักกินกล้วยคนโดยท่านลุดกัน มันเป็นวัฏจักรมันเป็นยานอยู่แบบนั้น เพราะมันยืนยันได้เลยน้องไร ว่าน้องไรเสียแต่ใจแล้วกับรักษาแผลใจแล้ว เสียตัวผมไม่เสีย ผมกว้าวทุกวัน แต่มาจีบจีบไปแต่ทำไรกูยืนแล กูว่ามึงนี่มันจีตายแต่หมดแดงความห่วงนะหนู มึงหวังว่าไอ้ดีนะพอลูกบองทุกเลยเหมือนตัดกรนครมาถึงมาจัดลูกบองไปกินได้แล้ว อันนี้มันเอากบมาเป้ามาแดงตั้งรังตั้งไข่ทีนี้ แม่เหมือนแนวไปนกบินล่าดงกินได้อยู่ที ไอ้ตายหากันแล้ว แล้วกว้าวจริงเรื่องกว้าวไอ้หนุ่ย ไก่ข้าวแก่น้องไรวันมันร่นมันมาว่วงเกือกเลย ร่นอยู่แก่แก่แก่ แล้วไก่จู้มาปูนป้องตาแข็งมาตีบรังหมดแดงได้เป็นเรื่องอื่นกันแล้ว ทำใจมันนะ กูตื้อว่ากูกว้าวจริงเดียว ตื้อตากว้าว นี่นายรีบไป มาแล้วเจ๋ง มินเล่าวับเลย มาหนังกลางกูมันเอาเหนียงเล่ามาตั้งไว้กลางนั้น สวัสดีรายวัน
ขอถวายบังคมเพคะองค์ชาย
สวัสดีฉันมาเยี่ยม รักคิดถึงและเป็นห่วงเธอตลอดเวลา แต่เวลาที่จะมาพบเธอมันมีน้อย เพราะเดี๋ยวนี้เสด็จบิดาท่านก็แก่มากแล้วการว่าราชการแผ่นดินก็ไม่กระฉับกระเฉง ฉันจำเป็นจะต้องว่าราชการแผ่นดินแทนท่าน เวลาที่จะมาพบเธอมันถึงได้มีน้อยเหลือเกิน
มันเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นเกล้าทีเดียวเพคะที่ เจ้าชายได้สู้สละเวลาและเจียดเวลามาเยี่ยม
ใช่คิดถึงจริงๆด้วย คนปลิ้นปูดว่าน ก็ไม่ว่าคนปลิ้นปูดว่านคนป้านปูดโค้งคนโกงปูดหมาก คำพูดของคนนี่ก็เป็นแบบอย่าง คนละแบบคนละอย่าง วันนี้ฉันมีเรื่องที่จะพูดกับเธอสักหน่อย
มีเรื่องอะไรที่จะพูดกับไลก็พูดสิเพคะไม่ต้องเกรงอกเกรงใจหรอก
แต่ว่าเรื่องที่ฉันจะพูดกับเธอนี้มันเป็นความลับ ฉันอยากจะพูดกับเธอสองต่อสอง ทางที่ดีเธอควรใจนายด้วยนายนุ้ยไปข้างนอกก่อน
เท่งนุ้ยค่ะ พี่ไปข้างนอกก่อนนะ เจ้าชายมีเรื่องที่จะพูดความลับกับอะไรคะ
ไปโน่นไปข้างนอกเรา มู่ก็ห้ามเรายาวการก็ไปซอด โกรักก้อยกอดเราอย่าไปก้าวว่างกลางก้อยจูบโตกเราน่าเกลียด ไปหน่อยไป ไปจะดู เราไม่ไปเราบอกว่าเราคว้าเราคว้าเราไม่ไป แล้วมันไม่เรื่องอะไรที่นั่นเหรอ ถ้าว่ายิ่งไม่ค่อยเต็มใจว่าเอาตา แต่นี่มาเบิกว่ายิ่งกับผมลอยลำลงไปแล้ว ไม่ไป กูคว้าอยู่นี้ ไม่พอกูก็ตาในกินมาแรกเยียดเยียด ปล่อยย่อยเดียวมาให้เปือนจ้ะ ถอนแต่คว้าคว้าไว้เอาเอง พอไม่จักจิ้งลิงจีปัง กูตื้อว่าไก่กูนี่ กูจับไปขึ้นรานเด็กๆเล็กๆนี่ กูมาจับขึ้นรานแล้วหมดตั้งไม่ครบแล้ว พอเลี้ยงมาอู้ก็เปื่อนต้มกินกูไม่เหลือ กูต้มกินเองไม่ดีวะ มาก็อย่าเอาดิเปิดแล้วกับเรือบิน ไม่ได้ก๊อบมันบินสูงเลย มาแน่ไม่หมดมันล้นลงกูอยากปปีกรู้เนี่ย ไม่เคยเราก้าวว่าบอกมันขึ้นกลางเลยบอก ไม่แน่
มีอะไรก็พูดสิคะ
นายเด้งนายนุ้ยยังไม่ไปข้างนอกอ่ะ ทำไมไม่ไปนายเด้ง ไอ้ว่ามันไปแล้วกับแต่นุ้ยไม่ไป ทีนี้นุ้ยมันถ้าพูดได้พูดนั่นนั่น คนบ้านเราก็เกรงใจอยู่เลยแต่นุ้ย คือมันพูดจริงทำจริงแต่ว่าไม่กินแล้วก็ไม่กินถ้าไม่ไปแล้วก็ไม่ไป เอาจ้างมาลากก็ไม่ไปก็ไม่ไปก็แล้ว ไม่ไป ทำไมไม่ไปนายหนูนุ้ย กี่การนี้เดิน ขี้เกียจเดินก็ให้นายเด้งอุ้มไป ผมไม่ดูตองกับ นายนุ้ยถ้าแกว่าแกไม่ไปแล้วผมไปจะตองแต่นี่ได้แกตีปู มาตองกูตีอยู่ที่ไปให้เลยดิ หนุ่ยเนี่ยถ้าเป็นรถหน้าเธอเลย ไม่ปักใส่มันนี่กอบน้ำในกูนุ่นใส่เอาก็วิ่ง ไปด้วยนะนุ้ย ไม่ไปกับ นี่เป็นคำสั่งของเจ้าชาย คำสั่งของใครก็ไม่เกี่ยวกันนะไม่เหมือนปอไม่ปักหมาจัง แกไม่ไปแน่นายนุ้ยไม่ไปเด็ดขาด แต่แกไม่ไปแกคอยดูว่าฉันทำให้แกออกไปข้างนอกได้ไหม ทราบบอกพี่ไว้ก็กบต่างเปล่ามาเป้าหมดแดงแล้วมึง เอากลับไปกลับไป อ๋อถวายบังคมพระยาค่ะองค์ชาย มีอะไรโม ก้าวมาจับคนร้ายพะยะค่ะ
ที่นี่ไม่มีคนร้ายหรอก
ที่นี่มีคนร้ายด้วยมีพะยะค่ะและกำลังยืนอยู่ด้วยพะยะค่ะ แมนเหลือเกิน
ใจเต้ง
พะยะค่ะ
เต้งนุ้ยเป็นคนร้ายก็มีความผิดเรื่องอะไร
ขโมยควายอสปูนเมื่อคืนนี้พะยะค่ะ
แต่ฉันยืนยันได้เลยว่าเต้งนุ้ยอยู่ที่นี่ตลอดเวลาไม่เคยไปไหน
เธออย่าถือหางคนร้าย ลักควายก็ไอ้วาโม ลักควายอสปูน ใครรู้ใครเห็นแล้วกับว่าป้อมเป็นคนลัก ก็เห็นละกูเลย แต่คืนนี้กูลักควายกู มึงเห็นที่ไหน ที่บ้านกูเลย วันนี้แต่คืนก้นตอกทีนี้กูไปโลกอบ กูพาเกียงต้านไป ตอนลบกูปอบจู้ที่ปากตูบ้านบอดี้จู้จูงควายออกมา มึงอย่างก็ทูบยากูมวนหนึ่งเหลา มึงว่ามาก็อยู่นานเร็วมึงเปรียวปาก ก็ทูบยากูแหละตึงมึงจุดกับเกียงต้านกู กูเล่จัดเลยว่ามึง ตอนที่มึงยืนแรงกับกูตอนนั้นควายหนังอยู่ ควายหนังแฝงเจิง ซึ่งควายยิ้มมากูก็กูจำได้ว่าควายกู กูไม่รู้แรงควายกู เปิดหลักควายนี่อายนะ พอดีกูเที่ยวเที่ยวกูไม่ตื้อไรกันเลยแหละคืน มึงเงินมือหนึ่งตื้อไขว่ใจมือหนึ่งตื้อปืนมือหนึ่ง ตื้อเอ็มที่บก มือหนึ่งกำระเบิด จักรลักนี่เราไปเร็ว แล้วกี่มืออะกู ตามใจมึงเลย ไอ้โน่นยันหยิกควาย มือหนึ่งตื้อหมายเรียวเกี้ยนควายมือหนึ่งตื้อปลากัน ตื้อปืนกัน เดี๋ยวมันได้ติดรัง จับไปมู ไปลงมาพัก ต่อสู้เหรอต่อสู้เบอร์ดอย ยื่นมือมาใส่กุญแจแล้วไปโรงพัก ขัดขืนการจับกุมเจ้าหน้าที่เหรอไม่ เอาไปโรงพักไป อยู่ดีไม่ว่าดีเสือกไปลักไปขโมยมั้ยผมไม่ใจลักนี่มัวผมหยิกลังนี่ครับโอ้เราไม่ได้ติดร่างเลย ไปบุญเรียบร้อยแล้ว ไอ้หมู่นี้ ติดไม่มีวันออก การตรงตัดที่เรานัดเนียน พยานให้ยืนยันติดตอนนั้นตอนกวายหนัง ฉันเสียใจจริงๆรายวัน พี่เลี้ยงตัวอยู่ดีไม่ว่าดีเสือกไปลักไปขโมยของเขา
แต่ฉันยืนยันได้เลยว่า เท่งนุ้ยก็เป็นคนบริสุทธิ์และอยู่ที่นี่ตลอดเวลา เจ้าชายน่าจะพูดกับเขาได้
ไอ้เรื่องพูดนะพูดได้ สั่งให้ก็ปล่อยก็ได้ สั่งได้
แล้วทำไมไม่สั่งให้ปล่อย ทำไมที่ต้องปล่อยให้คนที่ไม่มีความผิดไปติดคุก และจะปล่อยให้คนผิดลอยนวลอยู่เหรอคะ
แต่ตัวอย่าลืมว่าไอ้การช่วยเหลือใครหรือช่วยเหลือผู้อื่นนี่อย่างน้อยๆมันจะต้องมีจริงตอบแทนกันมั่ง
เจ้าชายอยากได้อะไรก็บอกสิ หม่อมฉันยินดีและพร้อมแล้วที่จะทูลหัวให้
เอาอย่างนี้ดีกว่ารายวัน ฉันจะสั่งให้ปล่อยพี่เลี้ยงเธอก็ได้ในวันพรุ่งนี้ แต่มีข้อแม้ว่าเธอจะต้องเป็นเมียฉัน
ฉันจะเป็นเมียท่านได้ยังไงในเมื่อท่านจะแต่งงานอยู่แล้ว
เธอไม่ได้เป็นเมียฉันตลอดไปนี่ แต่เธอเป็นเมียฉันเพียงคืนเดียวเท่านั้น
เมียคืนเดียว ท่านเอาอะไรมาพูดหม่อมฉันเป็นเมียคืนเดียวท่านไม่ได้หรอก
แต่เธอเป็นเมียคืนเดียวฉันไม่ได้แสดงว่าฉันก็ช่วยเหลืออะไรเธอไม่ได้
เจ้าชายเพคะท่านกลับมานี้ก่อน ท่านกลับมานี้ก่อน
ว่าไงยอมไหม
เอาอย่างนี้ดีไหมเพคะหม่อมฉันจะยอมเป็นทาส
แล้วอยู่ทุกวันนี้เธอเป็นอะไรฉันอยู่
แต่หม่อมฉันเป็นเมียคืนเดียวท่านไม่ได้
เมื่อเป็นเมียคืนเดียวจะไม่ได้ก็ป่วยการที่จะพูดกัน พรุ่งนี้จะสั่งให้ก็เอาพี่เลี้ยงตัวไปยิงทิ้ง
เท่งหนุ่ยค่ะ พี่เลี้ยงน้องมาตั้งแต่เล็กๆ จนน้องเป็นสาวแล้ว ถ้าฉันไม่ยอมเป็นเมียคืนเดียวพี่อาจจะถูกประหารชีวิต ไม่เป็นไรหรอก ความเป็นสาวของไหลจะขอแลกเปลี่ยนกับอิสรภาพของพี่ เจ้าชายเพคะ ท่านกลับมาก่อน หม่อมฉันพร้อมแล้วที่จะเป็นเมียคืนเดียวของท่าน
พร้อมแล้วเหรอ
ค่ะ
ท่านมาทางนี้
ค่ะ
เดินสิ
ศูนย์โยงใยไฮคลาส แมงมุม พบกับความบันเทิงครบวงจรในรูปแบบเทป ซีดี วิดีโอ VCD DVD และเลเซอร์ดิสจากทุกค่ายเพลงดัง เรารวบรวมเอาไว้ให้คุณเลือกสรรแล้ววันนี้ที่นครศรีธรรมราช หาดใหญ่ ตรัง และสุราษฎร์ธานี